แน่นอนว่ากลุ่มค้าปลีกเนี่ย เขาก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายของค่าคนหรือค่าแรงเนี่ยอยู่พอสมควรเหมือนกันนะลองมาดูตัวเลขเนี่ยคือคิดเป็นประมาณสักค่าใช้จ่ายด้านที่เป็นค่าแรงนะคะประมาณสัก 1 ถึง 1.5% ของยอดขายแต่ถ้าเราดูในแง่ของยอดขายนะคะย้อนกลับไปดู same store sale ปรากฏว่า same store sale ค่อนข้างดีเหมือนกันในภาพของอัตรากำไรต่างๆเนี่ยหรือกำไรเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นด้วยเหมือนกัน
เอาละครับขอขยับไปถึงประเด็นเป็นประเด็นที่ตั้งแต่ มีการประกาศผลการเลือกตั้งแล้วก็ก้าวไกลใกล้แล้วที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ หนึ่งในนโยบายสำคัญก็คือการ ประกาศที่จะทำทันทีในการขยับขึ้นค่าแรงมาเป็น450 บาท
ค่ะ
ถ้าทำได้จริงทำได้เร็วตามคาดเนี่ยจะกระทบต่อหุ้นในกลุ่มคอมเมิร์ซหรือว่าค้าปลีกเนี่ยเยอะไหมจะกระทบแค่ไหนยังไงบ้างคุณพีชช่วยวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะก็ขอมองเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะเรื่องของค่าแรงคือถ้ามีการปรับเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะสมมติว่า ปรับเพิ่มขึ้นไปเลย450 บาทก็เท่ากับปรับขึ้นประมาณสัก 27-28% จาก
อืม
ปัจจุบันนะที่ประมาณสัก350นะคะบาทต่อวันนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยคือถ้ามองในประเด็นแรกก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายแน่นอนว่ากลุ่มค้าปลีกเนี่ย เขาก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายของค่าคนหรือค่าแรงเนี่ยอยู่พอสมควรเหมือนกันนะลองมาดูตัวเลขเนี่ยคือคิดเป็นประมาณสักค่าใช้จ่ายด้านที่เป็นค่าแรงนะคะประมาณสัก 1 ถึง 1.5% ของยอดขาย นะคะดูเหมือนตัวเลขอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าจริงๆถ้าคูณออกมาเป็นมูลค่าจริงๆก็เป็นหลักพันล้านเหมือนกันละร้อยล้านพันล้านเหมือนกันที่เพิ่มเข้ามานะคะอันนี้เป็นประเด็นแรกส่วนประเด็นที่2เนี่ยคือโดยปกติแล้วพอคนได้รับเงินเพิ่มขึ้นนะคะค่าแรงเพิ่มขึ้นก็มีโอกาสที่จะไปจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้น
อืม ครับ
นะเพราะว่าอันเนี้ยเราลองกลับไปดูเมื่อปีที่ประมาณ10ปีที่แล้วที่มีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครั้งใหญ่เลยตอนนั้น300บาททั่วประเทศ
อืม
นะคะคุณยุทธนาพอจำได้นะคะก็10 ปีละนะรัฐบาล
ครับ อืมๆ
ช่วงนั้นก็ตอนนั้นปรับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะปรับเป็น2รอบรอบแรกเนี่ยปรับประมาณปี2012เนี่ยปรับขึ้น 40% จะเห็นว่าปรับค่อนข้างเยอะนะคะรอบแรก40
อืม
รอบที่2 26ขณะที่รอบนี้เนี่ยถ้าปรับเป็น450เนี่ย 27% นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆรอบที่แล้วเนี่ยปรับค่อนข้างเยอะตอนที่เป็น300บาทและผลกระทบเป็นยังไงนะคะตอนนั้นค่าใช้จ่ายเพิ่มสำหรับในแง่ของกลุ่มค้า
อืม
ปลีกแต่ถ้าเราดูในแง่ของยอดขายนะคะย้อนกลับไปดู same store sale ปรากฏว่า same store sale ค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะก็เป็นหลักบวกกันค่อนข้างเยอะคือหมายความว่าพอเขา
อืม
ได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งก็เอามาใช้จ่ายการอุปโภคบริโภคพื้นฐานนี่แหละนะคะทำให้ same store ก็โตมากขึ้นโดยเฉพาะเห็นชัดๆเลยคืออย่างร้านเซเว่นนะคะร้านที่ให้ดูร้านเซเว่นเพราะว่า
อืม
ตัว ค่าใช้จ่ายต่อครั้งเนี่ยร้านเซเว่นจะแบบไม่ได้เยอะนะประมาณสัก60-70 บาท ไม่ได้แพงเพราะนั้นเนี่ยค่าแรงที่ได้เข้ามาเนี่ยนิดๆหน่อยๆเขาก็เอามาใช้จ่ายนะคะร้านเซเว่นตอนปี
อืม
2012 ที่มีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย same store sale บวกไป 13% นะคะจากปีก่อนหน้าเนี่ยบวกประมาณสักเกือบๆ
อืม
5%
ครับ
นะคะพอปีอีกถัดปี 2012 บวกไป 13 2013 บวกไปอีก 7% นะคะในภาพของร้านเซเว่นก็ค่อนข้างชัดเจนว่า ตัวพอปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเงินส่วนหนึ่งก็เอามาใช้จ่าย นะคะแล้วก็ค้าปลีกอื่นๆก็คล้ายๆกันเป็นโทนคล้ายๆกันเลยคือ same store sale เนี่ยบวก ขึ้นมาค่อนข้างดี นะคะด้วยเรื่องของตัวเขามีกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้น นะคะแล้วก็ถ้ามาดูในภาพของผลประกอบการของกลุ่มค้าปลีกในช่วงนั้นช่วงที่มีปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำก็ปรากฏว่าในภาพของอัตรากำไรต่างๆเนี่ยหรือกำไรเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นด้วยเหมือนกัน
อืม
นะคะคือหมายความว่าเน็ตแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมัน ไม่ได้เยอะมากก็คือหมายถึงว่ายอดขายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยสามารถที่จะ ครอบคลุมในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาได้นะคะแล้วก็เหลือด้วยซ้ำเป็นส่วนบวกเพิ่มเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็คาดหวังว่า
ครับ
จะเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะถ้ามีการปรับขึ้นค่าแรงแล้วก็มีการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นยอดขายที่เพิ่มเข้ามาก็จะเข้ามา ลบกับตัวค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ยังมองว่าค่อนข้างที่ยังเป็น เชิงบวกต่อกลุ่มค้าปลีก
ครับ ครับคุณพิษบอกว่ามีทั้งลบทั้งบวกแต่ถ้าเวทน้ำหนักแล้วถ้าขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ ทันที450 บาทต่อวันเนี่ยน่าจะเป็นบวก ต่อกลุ่มค้าปลีกมากกว่าลบนะครับ คุณพีท นะ
ค่ะก็จะมีเงินหมุนเวียนมากขึ้นมีกำลังซื้อเพิ่มมากขึ้นมีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้น
ให้น้ำหนัก ครับ ครับ สำหรับท่านที่จะสมัครหลักสูตร1ถึง11สมัคร1ได้รับส่วนลด 45% สมัคร2หลักสูตรได้รับส่วนลด 50% แต่ถ้าสมัครตั้งแต่3หลักสูตรขึ้นไปได้รับส่วนลดสูงถึง 60% นะช่องทางเดียวกันนะครับสแกน QR Code หน้าจอนะครับ แล้วก็ตั้งแต่2หลักสูตรเราให้เข้ากลุ่ม Special อีก9 คอนเทนต์ฟรีด้วย นะครับ อันนี้ทวนความจำนะครับ Money Plus ออนไลน์014เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำท่านอาจารย์ปรีรู้ประสิทธิ์ Money Plus ออนไลน์ 013 สแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืนตั้งแต่สแกน Screening แล้วก็ Backtest นะครับนี่คือ 013 012 ก็เจาะกลุ่มแบงก์โดยตรงเลยเนื้อหานะครับยังใช้ได้ดีกับภาวะ นะการเคลื่อนไหวของหุ้นในกลุ่มแบงก์นะในตลาดช่วงนี้นะครับ Top 5 แบงก์หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่งท่านอาจารย์เอ๋คุณธนเดชรังสีธนานนท์แล้วก็เสริมด้วยท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจ 012 นี่ก็คุ้มมากนะครับ Money Plus ออนไลน์ 012 นะครับ อันนี้ 011 นะครับอันนี้ย้อนให้ฟัง 010 009 008 007 006 นะครับ 005 นะครับ 004 003 002 แล้วก็ 001 นะครับสนใจก็ เชิญได้เลยนะครับสนใจก็ เชิญได้เลยครับ สแกน QR Code หน้าจอนะครับหรือว่า Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันแล้วก็ตรงตัวนะครับ นี่คือ 2 ผลงานหนังสือดีๆล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ Pro 23 เคล็ดลับลงทุนเล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโต นะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยงอ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะสีดำซ้ายมือคู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริงตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริงเข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก NFT รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับนี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า400 บาท เล่มขวามือนะครับเล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับคู่มือเริ่มต้นเทรดคริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆเริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับเล่มขวามือมูลค่า400 บาทนะโปร 23 ก็คือซื้อ 2 เล่มจากราคาเต็ม 800 เหลือเพียง 720 ส่งฟรีพร้อมรับของที่ระลึก 1 ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยสนใจสแกน QR Code หรือติดต่อทาง Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลย